จุดเตาถ่านครั้งเดียวทำอย่างไรให้อยู่ได้หลายชั่วโมง เทคนิคง่ายๆที่หลายคนยังไม่รู้ ใช้กระดาษทิชชู่หรือว่ากระดาษวาดเขียน จุ่มลงไปในน้ำมันพืชเก่าที่เราใช้แล้ว ให้เราใช้ทิชชู่จุ่มลงไปในน้ำมันเพียงแค่ครึ่งเดียวนำกระดาษทิชชู่ที่จุ่มน้ำมันแล้ววางลงไปในเตาได้เลยครับ ใช้ไฟแช็กจุดที่กระดาษทิชชู่ โดยเทคนิคนี้จะเป็นการจุดถ่านโดยไม่ใช้ไม้อ่อยไฟ หรือว่าไม้เชื้อเพลิงขนาดเล็กนั่นเองครับ ให้เราวางถ่านลงไปรอบๆของก้นเตา โดยการวางช่วงแรกให้เว้นที่จุดกึ่งกลางของเปลวไฟเอาไว้ เพื่อให้เปลวไฟมีอากาศหมุนเวียนได้ เปลวไฟจะได้ไม่ดับนั่นเองครับ ในส่วนด้านบนให้เราวางถ่านชิดเข้ามายังจุดกึ่งกลางเรื่อยๆ แต่ยังคงเหลือช่องว่างที่จุดกึ่งกลางเอาไว้ เพื่อให้เปลวไฟลุกขึ้นมาติดถ่านได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับหนึ่งเทคนิคการจุดเตาถ่านแบบง่ายๆ เข้าสู่ขั้นตอนการทำให้เตาถ่านของเราจุดครั้งเดียวอยู่ได้หลายชั่วโมง โดยเทคนิคนี้หลายท่านก็ยังไม่รู้วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ ให้เราใช้ขี้เถ้าจะเป็นขี้เถ้าที่เหลือจากการจุดไฟของเรานั่นเองครับ โดยให้เรานำมาเทผสมกับน้ำและคนเข้าผสมกับน้ำให้เหนียวๆนิดนึงครับ ถ้าหากน้ำมีจำนวนเยอะกว่าขี้เถ้า ให้เราเพิ่มขี้เถ้าลงไปเพื่อให้ส่วนผสมของเราเหนียวข้นนั่นเองครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ให้เราใช้ไม้วางไปที่จุดกึ่งกลางของเตาไฟ และให้เรานำขี้เถ้าที่เราผสมน้ำวางปิดไปที่เตาถ่านของเราได้เลยครับ โดยให้เราวางขี้เถ้าผสมน้ำให้หนาๆเลยครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เซนยิ่งดีครับผม นำขี้เถ้าผสมน้ำวางปิดบริเวณรอบนอก พยายามให้สนิทมากที่สุดครับ โดยเราไม่ต้องเป็นกังวลใจว่าเตาไฟของเราจะดับ เพราะว่าในจุดกึ่งกลางที่เราเสียบไม้เอาไว้เราจะถอดออกนั่นเองครับ เพื่อให้อากาศหมุนเวียนได้ไฟก็จะไม่ดับนั่นเองครับ วิธีนี้เป็นเทคนิคของพ่อค้าแม่ค้า เวลาทำอาหารทำกับข้าวหรือว่าปิ้งย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อต้องการให้อาหารอุ่นอยู่ตลอด และต้องการให้เตาถ่านของเราประหยัดมากที่สุด ก็เลยเกิดภูมิปัญญาและเทคนิคนี้ขึ้นมาครับ เตาถ่านที่เราทำในลักษณะแบบนี้ สามารถอุ่นอาหารได้ยาวนานประมาณ สี่ ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมงเลยทีเดียว เมื่อระยะเวลาผ่านไป เตาถ่านก็จะค่อยๆติดไปบริเวณส่วนด้านนอก เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเทคนิคดีๆแบบนี้ หากท่านคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ